วางวางทิ้งเสียงก็ได้วะ เดี๋ยวเอาเอาอีกอัน
อ่ะเดี๋ยวทดสอบอ่า แผ่นฟิล์มฟิล์มเอ็กซเรย์ห้าสิบสองชั้นนะ อ่ามาจากต้นกล้วยไว้ดูว่ายิงเข้าหรือเปล่า แล้วก็มีต้นกล้วยเปล่าๆที่สุพัฒน์เอามาด้วย
อันนี้ นี่วิ่งไปยิงลูกหัวรู
อ่ายิงลูกหัวรู
วันนี้สามโคกจะลุกเป็นไฟ
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้ตามคำเรียกร้องนะฮะแต่ทำจำลองเหตุการณ์ว่าเป็นประตูหลบยิงกันหลบอยู่หลังประตูเป็นไม้หนามาก หนาปึ๊กเลยน่าจะ ได้เรียกกับประตูบ้านบ้านเราเนี่ยนะ เดี๋ยวลองยิงดูทะลุไหม
มาเลยเว้ยเดี๋ยวเกรงใจครับ
เอา เดี๋ยวหยุดก่อนก็ได้เดี๋ยวยังไม่ใส่ลูกเลย
อ่าเดี๋ยวทดสอบอ่า จุดสี่ห้า
เอาเอาปืนยาวด้วยปืนยาว
ยิงอ่าฟิล์มเอ็กซเรย์ อ่า นัดแรกก็เป็นอ่าลูกหัวบอลนะฮะวิน สองร้อยสามสิบเกนแล้วก็ ลูก bullet หัวรู แถมลูกซ้อม ลูกซ้อมอีกนัดหนึ่ง เข้าดูเดียวกันเลยเว้ย ซ้อมซ้อมไปก่อนก็ได้เดี๋ยวรอสุพัฒน์
ทั้งสองจะน้อยใจ ลูกลูกอะไรวะเนี่ยจุดทั้งสองอะ
จุดทดสอบลูก เอส บี จุดจุดทดสอบลูก เอส บี นะความเร็วสูง โอ้ยอย่างนี้ไม่โดนอีกเหรอ
สูงจัด โอ้ยแบงค์จองไปแล้วนี่หว่า เอาข้างบนไหม
กลางๆไม่ยิง
แล้วลองต้นกล้วยเปล่าๆบ้างนะ
ทะลุไม่เหลือหรอกเบส ไม้ ยิงไม้นู่น
ไม้มากไม้มาก
พอ มาสุพจน์ต่อยิงไม้ต่อเลยนะใช้ลูกเอ่อ ลูกวินกับลูกหัวลูกเหมือนเดิม เอาดิยิงนั่น
ด้วยความรวดเร็ว
เออด้วยความรวดเร็วเกรงใจครับ
ด้วยความรวดเร็วเกรงเกรงใจแขกท่านอื่นนะฮะ นี่ลูกลูกหัวบอล บอลสองนัดฟิล์ม
มันไม่ยิงหัวลูกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิหัวลูกมันอยู่ข้างล่างใส่มานี่เอาหัวบอลอีกนัด
เออ
อันนี้หัวรูแล้วนะฮะหัวรู
ฟิล์ม
ฟิล์มมาก ไม้มาก
ทะลุหมดเลยไม้กันไม่ได้เลยเนี่ยถ้าเป็นประตูหลบอยู่หลังประตูบ้านไม่น่ารอด ไปเก็บของครับอ่า stop ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูไปต่อ
เดี๋ยวดิลูกซ้อมยังไม่ยิงเลยลูกซ้อม โอ้โหมาดูสภาพดูสภาพ โชว์นะฮะโชว์สินค้า
ไม่รอด
ยิงกันอย่าไปหลบหลังประตูนะฮะยิงกันอย่าไปหลบหลังประตูตายนะครับ
ไป อ๋อพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกนู่น มีแต่ปูเดิน
กระชับนะฮะ นี่ดูออกใหญ่ความกระชับเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวแบก
ถ่ายต่อละ
ตามหลักไหมอ่ะ
สว่างพอไหมตรงนี้
ว่างค่ะ
อ่ะเปิดดูผลงานนะฮะ ไม่เข้า ครับ เป็นมีด <laughs> มีดกันได้ครับ
เดี๋ยวเขามาเอาลูกเก้าสอง
โอ้ยยับเยินว่ะ ตัดนี่ด้วย ดูที่มีโอ้โห นี่มันกระแทกอ่ะ
นี่อันนี้ด้านบนนี่จุดสี่ห้านะครับมันมันกระแทกช้ำลงไปขนาดนี้
เอ็ดสิบเอ็ด โอ้นี่นี่หวงอยู่เลยตรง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 
นี่เดี๋ยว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 เอาให้ดู จุดสี่ห้าหัวยังอยู่ข้างในแต่เก้ามมนี่
ดูดิว่าไกลกี่ชั้น กามม
ทะลุนะฮะเอาไม่อยู่นะครับ
มาดู จะไปเก็บหาหัวว่ะโอ้โห
เก้ามมนี่ทะลุเลยแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์เอาไม่อยู่
ดูเก้า อันนี้เก้าเละเลย
แต่เป็นจุดสี่ห้าเดี๋ยวเปิดแกะให้ดู
กี่ชั้นนับนับดิกี่ชั้น ตัดตัดนอกนี่ดู เก้าหาหัวไม่ได้อะ รู้กันเลย
โอ้ดีว่ะ
เอ
โอ้ย เนี่ยจุดสี่ห้านั้นอะไรอ่ะ
อบอล บอลมันกระแทกจนนี่ช้ำหมดนะ สมมติว่าเป็นคนมันก็ช้ำอ่ะช้ำในตรงนี้ช้ำ
อ่า
มีภาพฟิล์ม
จุดสองสองมาเขาด้วย
สองสอง โหนี่นี่
ก็สุดท้ายไหนวะ
สองสองอ่ะ เก้าทะลุหมดนะฮะสามนัด
ยิงไว้แถวนี้นี่ นี่เจอแล้ว นี่ลูกซ้อมแถมมาอีกนัดหนึ่ง
อันนี้หัวรูสิบเอ็ด ไม่บานนะครับก็สภาพคล้ายๆหัวบอลนะฮะ
ไหนไหนดูดิ
ไม่บาน
ก็ถ้าจะซื้อหัวรูก็ซื้อลูกหัวบอลธรรมดาได้ฮะถ้ามันแพงกว่าดูดูแล้วไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ กี่หน้าวะกู สี่ห้า
นี่เลยเป็นลูกซ้อมนะ
ไม่ใช่สองยิงแถวนี้นี่คู่กันนี่ นี่นี่นี่มาดูจุดสองสองนี่น่าสนใจ นี่นี่นี่จุดสองสองกันเลยเนี่ย
สอง
เนี่ย หัวหัวมันใหญ่
เดี๋ยวกี่หน้าวะเดี๋ยว มันกระแทกเข้าไปอ่ะ
แต่เก้านี่ทะลุหมดเลยเก้ามม
เก้าทะลุหมด ทั้งห้าสิบสองแผ่นเก้าทะลุหมดนะครับ มีแผ่นพลาสติกรองอีกแผ่นก็ไม่เหลือ
นี่มีราคาอยู่มั้งเหรอวะไม่มีเลย
นับได้หนึ่งสอง สาม ห้าหก เก้า หนึ่ง สี่ หกสิบเจ็ด เก้า ยี่สิบ
นี่จุดสองสองนี่ก็โอเคนะ ยิงจากปืนยาวนี่ ใช้ได้เลย นี่ดู อันนี้ลูกซ้อมไทยอาร์ม อันนี้ลูกวิน หัวบอล อันนี้ลูกหัวรู ลูกหัวบอลจะบานจะขยายใหญ่กว่าอีกด้วยซ้ำ
ยี่สิบสี่ทะลุไปยี่สิบสี่แผ่น
กูอ่ะ
เออประมาณเอาครับประมาณยี่สิบสี่
เออ ก็ ลูกสิบเอ็ดมมก็ทะลุไปประมาณครึ่งนึงฮะ
ยี่สิบสี่แผ่น
ทะลุประมาณครึ่งนึง
พอๆกับจุดของสองอ่ะ
จุดสองสองนี่ก็แจ๋วเลยนะนี่ดู
ยิงกับปืนยาวนะ
จุดสองยิงปืนยาวดูหัวเหินนี่ นี่ จุดสองสองลูก เอส บี นะฮะความเร็วสูงห้าสิบเกน ลงเข้าไปก็ ใช้ได้
อย่างนี้ต้องต้องขอขอบคุณเพื่อนอย่างนะเพื่อนเอาฟิล์มมาให้เพื่อน สมัยเรียนมัธยมเลยเอามาให้ เอ่ยชื่อไม่ได้ไม่เพราะไม่รู้มันเอามาไง เหี้ย
โอเคไปดูไม้ต่อ
ทะลุหมด
เป็นไม้นี่จุดสี่ห้า สองนัดก็ทะลุหมดนะฮะเก้ามมอีกสองนัดทะลุหมด
ไม่ไม่ทะลุเก้ามอยิงไปสามเหรอวะ ไหนหันด้านหน้าเออยิงไปสอง
สองนัด ส่วนลูกจุดสองสองลูก เอส บี นะความเร็วสูง ห้าสิบเกนนี่ ไม่ไม่ไม่ทะลุฝังอยู่ข้างใน ก็หลังประตูบ้านอย่าไปหลบเวลามีอะไร ทะลุ
หลบหลังภรรยาดีกว่าหลบหลบหลังเมียเมีย
โอเควันนี้ก็
ไปเดี๋ยวอันนี้
จบเท่านี้ฮะ
ยังยังไม่จบ
ยังมีอะไรอีก
ให้นางแบบนางนางแบบไปยิงโชว์นะฮะมีคนเรียกร้องมาว่าให้มีผู้หญิงบ้างในวงการปืน
โอ้ โอเคต่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ
เดี๋ยว เรียกร้องมานะครับ ไม่เอานี่ไม่เกี่ยว
เอาไม่เตรียมก่อนโหก็จะยิงอ้าว
อ่ะ action
นี่ ซี ไอ อ้าวเออยิงเป้าลูกพลดีง่ายๆเจ็ดเมตรได้มั้ง
เป้าลูกคนยิงเป้าลูกคน
ห้าเมตร ใกล้ไปปะวะ เฮ้ยมันน่าให้ขึ้นลำเองได้รู้ผู้หญิงขึ้นลำไหวไหมก๊อกอะ
เดี๋ยวอย่างนี้เข้าไป เออ
เอาใหม่ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูว่าผู้หญิงขึ้นลำไหวไหมกับก๊อกเก้า
เขาถ่ายให้เห็นดิปูถบยิงข้างก่อน
อ่ะ อย่า
ขึ้นลำ
เอานี้เข้าในไกล
ขึ้นลำขึ้นลำก่อน
ขึ้นลำเอานี้ดึงจับจับตรงนี้เดี๋ยวหนีบมือ นาฬิกาถอดออกเพราะเดี๋ยวมันจะไปโดนปืนมันลอย จับจับตรงนี้จับตรงที่เป็นร่องอ่ะจับแน่นๆแล้วเอามือข้างขวาดันเอาไว้
จับตรงที่มันมีร่องอ่ะ
ไม่ไม่ไหวนะครับนี่
อีกเอาใหม่ดิอีกทีดิ
งองอแขนข้างขวามา งอแขนข้างขวามาเดี๋ยวปล่อยอย่าเพิ่งงอแขนข้างขวามา
อย่างนี้ก็ได้เบนเอียงเงี้ย
และเอามือข้างซ้ายเนี่ยดึง
เอียงเอียงเงี้ยแล้วดึงจะถนัด
ดึงแล้วเอามือขวาดันไปด้วยอ่ะมือขวาดันไปมือซ้ายดึงมาเออไม่ไม่ได้ไม่มีแรง
เอียงเอียงนี้ดิ ดึง จับดึง ไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหวนะไม่ไหวเอาปล่อย เข้าไปยัง เข้าไปแล้วนะครับลูกกระสุนดูจะมี safety ตรงนี้มันจะปูดขึ้นมาลูกกระสุนเข้าไปแล้วเดี๋ยวเช็คดูก่อนสักนิดนึง เข้าไปแล้วนะครับ ลำบากหน่อยฮะแต่พอไหว สำหรับผู้หญิงตัวเล็ก นิ้วนิ้วนิ้วอ่ะนิ้วเดี๋ยว นิ้วมือเนี่ยสอนน่ะปล่อย จับนี่เอาไว้โป้งนี่อ้างมาเอานี้ตบเข้าไป นี่แล้วก็เอาไอ้ตรงนี้มาล็อกเอามือข้างซ้ายเนี่ยตบตบมาอย่างนี้แล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้แล้วก็ยิง ขวานิ้วโป้งอ้างมาไม่ต้องไปช้อน เออนี่จับไปนี่เออปิดไว้อย่างนี้ ยังไงวะ เดี๋ยวยิงไปเรื่อยโดนท้องท้องน้อยท้องน้อยอย่าหันปืนออกมาเอออย่าหันกลับมา
ท้องท้อง อย่าหันกลับมาเลยยิงไปเรื่อยชี้ไป
ยิงไป หันมาคุยได้แต่ปืนต้องชี้ไปทางนู้นนะ ยิงไปเรื่อย สวยครับ ดีฮะดี เออดีเว้ย ยิงหัวมากยิงหัวมากลองยิงหัวมาก ไม่เป็นไรอย่าหันปืนออกมานิ้วก็ยังอยู่นะผิดแล้วนิ้วก็ยังเข้าไปโดนหัวกัน ก็ มือทำข้อมือแข็งครับปอกอ่อนมันก็มาโดนหัว ยิงหัวดิยิงหัว หมดนะฮะวางเฉยๆวางเออ เดี๋ยวมาดูผลงานของนางนางแบบของเรานะครับ ถือว่าดีนะอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ นัด ตายฮะตายแต่นัดแรกแล้ว อ่ะ ตัวปืนอ่า
ก็มางี้ มางี้ มางี้
ใช้ได้ตัวปืนเอาอาจจะใหญ่สักหน่อยสำหรับผู้หญิงตัวเล็ก ไม่มีแรงขึ้น
แข็งมากอ่ะ อ่ะโชว์นางแบบหน่อย
พัก
พักพักพักพอ